สวัสดีครับ พบกับผมวิทย์ในช่อง BEETWO Channel วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องลดน้ำหนัก อ่า คือผมเนี่ยตั้งใจมีแผนจะทำโปรแกรมลดน้ำหนักภายใน หกสิบ วันหรือว่า สอง เดือน ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาลดกัน คือต้องเท้าความก่อนว่าเดิมทีเนี่ยผมเคยหนักมากๆ หนักเป็นร้อยโลเลย ก่อนที่จะมาเรียนที่กรุงเทพ มีภาพ อ่า หนักมาก นี่เป็นภาพจริง คนในรูปก็เป็นคนจริง ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน อ่า และทีนี้ก็ลด ลดมาใช้เวลาประมาณปีกว่าๆ แต่ทีเนี้ยเรา เรา เรา เราลดแบบผิดๆ ไม่ได้ลดแบบถูกต้อง ไม่ได้มีความรู้ ขาดความรู้ คือก็ออกกำลังกาย กินอาหารไม่ถึง กินอาหารน้อย น้อยมากๆ อ่า จนมาเป็นรูปนี้ อืม จะเห็นว่ามันผอมจริง แต่ว่ามันตัวมันเล็ก แบบไม่มีกล้ามเนื้อ ไม่มีอะไรเลย เออ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนนะครับ แต่ก่อนอ่ะ เคยหนักร้อยโล แล้วรูปที่สองอ่ะ รูปเนี้ย รูปเนี้ยหนักประมาณเจ็ด เจ็ดสิบสาม ก็คือลดลงมา ยี่สิบเจ็ด โลทั้งหมด และปัจจุบันก็กลับมาเป็นรูปนี้ เออ กลับมาเป็นรูปนี้ คือกลับมาอ้วนอีก มันโยโย่ขึ้นมา เพราะอะไร เพราะเราลดมาแบบผิดวิธี อยากจะมาบอกทุกคนว่าในการลดน้ำหนักอ่ะ เออ ให้เราเลิกไปเลย เลิกจำไปเลยว่าเรากำลังลดน้ำหนัก ให้เราคิดว่าเรากำลังลดไขมัน ไขมันหรือเปอร์เซ็นต์แฟตเราเนี่ยแหละ เราต้องลดไขมันไม่ใช่ลดน้ำหนัก บางคนแบบอยากลดน้ำหนักเท่านู้นเท่านี้ภายในกี่วันกี่วัน อยากลดห้าโลภายในเจ็ดวัน ซึ่งบอกเลยว่าอันตรายมากนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ น้ำหนักที่ดีควรจะลงช้าๆและลงอย่างสม่ำเสมอ อืม บางทีอาจจะไปถึงจุดที่ตันร่างกายไม่ได้ใช้ไขมัน อ่ะ เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเจอได้ ก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ย มาลด มาลด มาลดไขมันกัน เออ ผมว่าสิ่งสำคัญในการลดไขมันเลย ที่แบบถาวรและยั่งยืนนะ คือ mindset ความคิด คือถ้าเกิดเราลดมาแล้วอ่ะ แต่เรายังมีพฤติกรรมเดิมๆ เราก็กลับไปอ้วนอีก อืม เราต้องฝึกตัวเอง ฝึกจากความคิดก่อน แล้วมันจะลดง่ายมาก ทีนี้เราต้องรู้อะไรบ้าง หนึ่ง เราต้องรู้ว่าการที่เราจะอ้วนหรือจะผอมได้นั้นน่ะ เกิดจากอะไรบ้าง หนึ่ง ถ้าเราอ้วนขึ้นแสดงว่าพลังงานที่ได้รับมากกว่าพลังงานที่ใช้ไป ง่ายๆเลยนะครับ และถ้าเราจะผอมลงหรือไขมันจะลดลงคือพลังงานที่ได้รับน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ ก็คือเกิดการติดลบนั่นเอง หรือที่เขาเรียกว่า calorie deficit และทีเนี้ย ทุกๆ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แคลอรี่ที่เราเพิ่มกินเกินหรือว่าติดลบจะเป็นส่วนต่างในการเพิ่มหรือลดน้ำหนัก สมมติว่าถ้าเดือนนี้คุณแคลอรี่ติดลบก็คือขาดไป เจ็ดพันเจ็ดร้อย น้ำหนักคุณก็จะลงประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม แล้วทีนี้เราจะได้รู้ได้ยังไงว่า ค่าเนี่ยตัวเลขพวกเนี้ยมันเกิดมาจากไหน อ่ะ ต่อไปเราต้องรู้จักอีกสองตัวนั่นก็คือ บี เอ็ม อาร์ บี เอ็ม อาร์ นะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ ที ดี อี อี บี เอ็ม อาร์ คืออะไร บี เอ็ม อาร์ เคยเห็นเวลาเราซื้อของไหมในฉลามที่เขียนว่าพลังงานที่ผู้หญิงและผู้ชายควรได้รับต่อวัน อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลแคลอรี่ อ่ะ ทีนี้ ไอ้ค่าพวกนี้เป็นค่ากลางที่ประมาณขึ้นมา ว่าผู้ชายต้อง สองพัน นะ ผู้หญิงต้อง หนึ่งพันห้าร้อย แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราอาจจะไม่ถึงก็ได้ อ่า คือค่า บี เอ็ม อาร์ คือค่าที่ร่างกายใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นนอนหายใจให้ระบบร่างกายอ่ะ ระบบข้างในร่างกายทำงานได้ อ่า อย่างเช่น บี เอ็ม อาร์ บางคนอาจจะมีค่าที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน อยู่ที่ผู้ชายนะครับ อย่างของผมเนี่ย จะใช้เครื่องวัด เครื่องวัดของออมรอน อ่า เป็นเครื่องที่แบบค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ น่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลย คือใช้วัดว่า มีค่า บี เอ็ม อาร์ อยู่เท่าไหร่ แล้วมันยังวัดอย่างอื่นได้อีก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก บี เอ็ม อาร์ ไขมันในช่องท้อง เปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อ เปอร์เซ็นต์ไขมัน อืม อย่างเช่น ถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อเยอะ เราก็จะลดน้ำหนักง่าย ลดไขมันได้ง่ายขึ้น อ่า ต่อไปนะครับ เป็นค่า ที ดี อี อี ที ดี อี อี ก็คือค่าที่เรา บวกเพิ่มจากการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เช่น กินเดินขึ้นบันไดออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย บวกเพิ่มขึ้นไปอีก อ่า เราก็ใช้ค่า ที ดี อี อี เนี่ย มาเป็นค่า ดูว่าเราอะร่างกายเราจะติดลบแคลอรี่ หรือว่าจะแคลอรี่ที่เราเอาเข้าไปจะเกิน สมมุติค่า ที ดี อี อี ผมอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าเรากินวันละ สองพันเจ็ดร้อย อ่ะ มันก็บวกเพิ่มวันละ สองร้อย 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 มันก็เกิน ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ค่าสองค่านี้ก่อน เพื่อเราที่กำหนดทิศทางในการลดว่าเราจะลดหรือจะเพิ่มน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่ของเรา อ่า แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า เครื่องไอ้เครื่องเมื่อกี้มันวัดได้หลายอย่าง ทีเนี้ยเรามาพูดถึงเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อกับเปอร์เซ็นต์ไขมัน ซึ่งถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อเยอะ มันดีต่อร่างกายมากๆ เออ ก็คือการที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะนั่นเอง ซึ่งกล้ามเนื้อในร่างกายเนี่ยมันเปรียบเหมือน โรงหลอมพลังงาน ก็คือถ้าเรามีกล้ามเนื้อเยอะ เราก็มีเตาหลอมพลังงานเยอะ เวลาเรากินอะไรหรือทานอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะช่วยเผาผลาญทำให้เราอ้วนหรือมีการสะสมของพลังงานอ่ะยากมากขึ้น หรือถ้าใครแบบมีกล้ามเนื้อน้อย บางคนก็จะบอกว่าอ่ะระบบเผาผลาญพัง จริงๆแล้วระบบเผาผลาญอาจจะไม่ได้พังหรอก แต่ว่ากล้ามเนื้อหรือ โรงหลอมพลังงานเนี่ยมันน้อยเกินไป ทำให้เราเผาผลาญพลังงานได้ไม่ดี ดังนั้นเราต้อง สร้างกล้ามเนื้อเพิ่ม และการจะสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มได้นะครับ ก็คือเราต้องมีสารอาหารตัวนึงที่เราเรียกว่าโปรตีน เราจะต้องทานโปรตีนอย่างไร ซึ่งโปรตีนนะครับ ถ้าเราจะอยากจะลดน้ำหนัก แนะนำให้กินโปรตีน หนึ่งจุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัว อ่า ก็คืออย่างผมเนี่ยหนัก แปดสิบห้า ก็ต้องกินโปรตีนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัม ไม่ใช่แบบ กินไก่ หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ หมายถึงสารอาหารที่เป็นโปรตีน สมมุติว่าไข่ใบหนึ่งมีโปรตีนประมาณ หก กรัม คุณก็ต้องกินไก่ประมาณ ยี่สิบ ซองต่อวัน ยี่สิบ กว่าซองอะไรประมาณเนี้ยครับ หรือคุณอาจจะมีวิธีลัดช่วยให้ก็คือโปรตีนสำเร็จรูป เวย์โปรตีนก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกนะครับ อยากจะเชิญทุกคน อยากจะชวนทุกคนที่อยากจะลดเนี่ยมาเอ่อ ทานโปรตีนให้ถึง ก็คือเอา หนึ่งจุดหก คูณน้ำหนักตัว ขยับร่างกายให้มากขึ้น ให้พยายามแคลอรี่มันติดลบ เช่น จากปกติอยู่ชั้นสาม ขึ้นลิฟต์ เราก็เปลี่ยนมาขึ้นบันได ขึ้นบันไดแทน เดินให้มากขึ้น เดินให้วันละ ห้าพันเก้า แปดพันเก้า อะไรอย่างงี้ เออ ให้ร่างกายมัน ได้ใช้พลังงานมากขึ้น แล้วมาลองดูครับว่าอาทิตย์หน้าพวกคุณจะมีผลเป็นยังไง อ้อ อยากให้ทุกคนถ่ายภาพตัวเองในมุมเดิมไว้ เช่น อย่างที่ผมถ่ายไปตอนแรก เป็นภาพด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัด เอ่อ รอบเอว รอบขา ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็รอบอกไว้ เพื่อถ้าเราลดเนี่ย มันจะต้องวัดได้ วัดผลได้ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า เราจะลดได้มากน้อยเพียงใดในสัปดาห์หน้า มันอาจจะลงแค่ขีด สองขีด อะไรยังไงก็อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปเครียดกับมัน เพราะว่ามันเป็นเพิ่งสัปดาห์เดียว แล้วเดี๋ยวเราสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่าเรา จะลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ